เอาครับมามึงได้ครับสอนนี่ยังนี่มูเจ้าที่สอนหยัง
ส่วนบักวาค่ะ
สอนบอกว่าเอา
แม่น
นี่สอนบอกว่า
บ้านข่อยเด้อนี่ติบอกว่าเอาโควิดเอาโควิดเอา
คู่บนกับยายจัน สอนบอกว่า
เอาสั่นแห้งๆสั่นแห้ง
อ่าอ่าอ่ากันกันกัน
เดี๋ยว
ๆมีแห้งเลยดิ
เดี๋ยว
หมา
โอ้ยอยู่โควิดอีหยังจะกินเถอะบ้านเฮาดีดีดูดู
เออ
มีหยังก็ได้กินดูดู
เอาให้เจ้า
ขอท้าย
ถือไว้
เมื่อหนึ่งว่างไว้
เออ
เอออ่ะ
เอาเอาโอ้ยเห็นชัดเว้ย โอ้ ป้าเห็นผู้บนชัดได้กับผู้วิดโอ้
อ้าย
สอนบ่บักนี่
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
โอ้พอแล้ว
นี่เขาเอิ้นสอนบอกว่า
เออ บนยายกขึ้น
สอนบอกว่า สอนบอกว่าสอนบอกว่า
เอาเอาเอาใส่เอาใส่กระตา
จะข้ามใส่กระต่ายไปเอาอันพุ่นก่อน
นั่นน่ะกระตากระตาคนมันเสียนั่น เดี๋ยวกูควันไปกระดงมา
มันสิเหียใส่ขี้ดิน
เอามึง
บ่เฮียบ่เฮียบ่เฮีย
โอ้ยมันทีเฮีย เอาซ้ำสอน
เก็บไว้ใส่อยู่หัน ปาดมันนี่เถอะพุ่น
ผู้บน
คือ
เอ้ยกูควันมาเบิ่งมาเบิ่ง
ผู้หัว
สอน
ตอนพวก
สอนบอกว่า
หัว
แต่ว่าได้บอกว่า
ไป
สอนบอกว่า
งานนั่นหลายน่ะงานผู้พ้อง
เดี๋ยวไปเก็บอัน
โอ้
หน่วยอ่อนมันก็ลงว่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเรียกออก
จะเฮ็ดจังได